มื้อนี้ปรับลอกที่นานะครับผม ปรับลอกที่นาเหมือนเดิมครับ อันนี้ลงมาหม่องนี้รอบที่2แล้วนะครับผม นี่ดินมันเอาไป ถมที่นะผม ถมที่บ้านนะครับ เพิ่นดีดบ้านนะครับพี่น้อง มานี่ เพิ่นก็เลย เอาดินไปใส่นะครับผม แปลงนี้50เที่ยวนะครับผม ใกล้สิแล้วแล้วนะครับเหลืออีกบ่กี่10เที่ยวนะครับ อีกประมาณ10กว่าเที่ยวนี่แหละครับ วันนี้เหลือแปลงที่2นะครับ แปลงที่2ก็เริ่มใส่แล้วนะครับผมเริ่มใส่แล้วแปลงที่2นี่100เที่ยวนะครับผมเพิ่นบอกไว้ว่า ใส่จาก100เที่ยวก่อนนะครับ ใส่100เที่ยวก่อน เนาะคันบ่พอจังค่อยเติมนะครับ ดินครับ เป็นดินเป็นหินนะครับผมนี่ เป็นคล้ายๆกับหินลูกรังนะพี่น้องเป็นสีแดงๆดินแดงๆมีหินนะครับ หินเม็ดน้อยนะครับ เป็นหินเม็ดน้อยๆนะ ละเอียดดีนะครับ พอเรียกว่าถมทีนะครับถมทีอัดพื้นนี่ดีโพดครับเพราะว่ามัน แน่นนะผม มันจะแน่นดี เนาะ นี่ตอนนี้รถดำก็ กำลังแล่นกัน รถดำมื้อนี้6-7คันนะครับผม มื้อนี้รถดำอยู่นำกันนี่7คัน นะ แต่ว่าฝนก็ตั้งเข้ามาอยู่พี่น้องตกบ่ายมา เนาะ เป็นมืดๆมาอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าฝน ทางนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ เพราะว่าจังนาข้าวนะครับก็บ่ทันได้มีน้ำขังนะครับต้นข้าวก็บ่ทันใหญ่เด้พี่น้อง น้ำบ่ทันมีสิขังนะครับ จังแปลงที่ตักดินอยู่นี่คือกันนะครับ นี่รอบก่อนนะครับผม รอบก่อนที่ปรับลอกนะครับผมนี่ นะครับดินรอบก้อนนั่นประมาณ500นะครับ500เที่ยวแต่ว่าบ่ได้เอาดินอยู่นี่เบิดนะครับ มันมีอีกบ่อหนึ่งที่ไปเอานะครับมานี่มาเอาอยู่นี่อีก200กว่าเที่ยวนะครับผม นี่ รอบแรกที่ เอาดินออกไปนะครับ เอาดินออกไปแล้วก็ยังบ่ทันมีน้ำขังอยู่ครับนี่เห็นบ่ฝนตกนะครับหลายรอบแล้ว แต่ว่าฝนตกบ่แห้งล่ะพี่น้องฝนบ่ค่อยดีนั่นล่ะ นะ รอบนี้ก็เลยได้มาเอาอีกนะครับ เอารอบนี้ก็เอาลงลึกกว่าเก่านะครับ เอาลงลึกกว่าเก่าแล้วก็เพิ่นก็สิ เอารอบต่อไปเพิ่นก็สิดึงเอาฝั่งนี้ออกไปให้นะครับให้มันเสมอกันนะครับผม นี่ ปรับเป็นไร่นานะครับผม นี่ตะกี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดนาคือกันแหละพี่น้องมันนี่มันแล้งนะครับหม่องนี้ นะครับมันก็เป็นไร่นาเป็นคันนานะครับหม่องนี้ก็เป็นคันนานะครับเนี่ย ฝากลงไปที่เขาเห็นป่าอยู่หั่นมันก็เป็นคันนานะครับ เป็นไร่นาอยู่ 2-3 บิ่งนะครับอยู่ตรงนั้น แต่ว่าบัดนี้มันบ่ได้เฮ็ดนาแล้วมันบ่ได้หลายปีหลายเพิ่นก็เลยเซาเฮ็ดนาเพิ่นเลยปล่อยไว้นะครับเป็นนาร้างนะครับมันเลยมีต้นไม้เพิ่นเลยเอางัวมาเลี้ยงนะพี่น้อง ฝั่งนั้นคือกันนะครับ ฝั่งนั้นคือกันเห็นบ่พี่น้องงัวย่างหลายๆกันทั้งนั้นเพิ่นปลูกอ้อยนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นพื้นนาแต่ว่ามันบ่มีน้ำขังนะ มื้อนี้ก็พอดีเพิ่นมีหม่อง ถิ่มดินนะครับผมมีผู้ต้องการดินนะครับเพิ่นเลยปรับลอกนะครับให้ดินนะครับให้ดินเอาออกไปเทนะครับปรับลอกหน้าลงอีก ต่อไปก็คิดว่า ถ้ามีฟ้ามีฝนดีๆก็คงจะ มีน้ำเฮ็ดนาได้แบบอุดมสมบูรณ์แล้วครับต่อไป